안녕 สวัสดีค่ะ 허니비ค่ะ วันนี้ 허니비จะสอนว่า ยืมและให้ยืม คืน พูดว่าอย่างไรในภาษาเกาหลีค่ะ ยืม เราใช้คำกริยา 빌리다 และมีคำหนึ่งว่า 꾸다 นะคะ แต่คำว่า 꾸다 ใช้กับสิ่งของก็ได้ แต่ปกติใช้กับเงินมากกว่า วันนี้เราจะไม่เรียนคำว่า 꾸다 นะคะ เพราะว่าถ้าเรียนเยอะเกินไปทุกคนจะสับสนเรียนแยกกันดีกว่านะคะ 빌리다 เป็นคำกริยาแปลว่ายืมนะคะ ใช้กับสิ่งของก็ได้เงินก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะพูดว่าขอยืมหน่อยค่ะ เราใช้คำว่า 빌려주세요 주세요 แปลว่าขอบอกสิ่งของก่อน แล้วก็บวก 빌려주세요 ยกตัวอย่างเช่น ขอยืมปากกาหน่อยค่ะ 펜 좀 빌려주세요 คำว่า 좀 คือหน่อยนะคะ ถ้าพูดกับเพื่อนสนิทกัน ใช้คำว่า 빌려줘 ยกตัวอย่างเช่น ขอยืมเงินหน่อย 돈 좀 빌려줘 돈 좀 빌려줘 허니비 나 돈 좀 빌려줘 แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเงิน ปกติเราพูดว่าขอยืมเงินได้ไหม ใช่ไหมคะ ก็ในภาษาเกาหลีพูดว่า 돈 좀 빌릴 수 있을까요? 돈 좀 빌릴 수 있을까요? 핸드폰 좀 빌릴 수 있을까요? แปลว่าขอยืมโทรศัพท์ของคุณได้ไหม เราใช้คำว่าให้ยืมก็ได้ใช่ไหมคะ ให้ยืม เราใช้คำกริยา 빌려주다 คำนี้ใช้กับสิ่งของก็ได้หรือเงินก็ได้นะคะ แล้วยกตัวอย่างเช่น คุณช่วยให้ฉันยืมหนังสือได้ไหมคะ 책 좀 빌려줄 수 있어요? 책 좀 빌려줄 수 있어요? หรือ 돈 좀 빌려줄 수 있어요? 돈 좀 빌려줄 수 있어요? ให้ฉันยืมเงินได้ไหมคะ ถ้าเราจะให้เขายืม เราจะบอกว่า 네, 제가 빌려줄게요. 네, 제가 빌려줄게요. ถ้าพูดกับเพื่อนสนิทกัน ได้เลย 알겠어. 내가 천바트 빌려줄게. 내가 천바트 빌려줄게. ฉันจะให้เธอยืมเงิน หนึ่งพัน บาท ต่อไปถ้าเกิดว่ามันเรื่องเป็นอดีตไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้ฉันให้เพื่อนยืมเงิน หนึ่งพัน บาท เราพูดว่า 어제 คือเมื่อวานนี้ 친구한테 천바트를 빌려줬어요.
어제 친구한테 천바트를 빌려줬어요. เป็นรูปอดีต 빌려줬어요 นะคะ ต่อไปคำว่าคืนใช้คำกริยา 돌려주다 นะคะคำนี้ใช้กับสิ่งของก็ได้และเงินก็ได้นะคะ แต่ปกติใช้กับสิ่งของมากกว่า ใช้กับเงิน เรามีคำหนึ่งว่า 갚다 คำว่า 갚다 เราจะเรียนครั้งหน้านะคะคำว่า 돌려주다 ถ้าสมมติว่าตอนนี้ฝนตกแต่เราไม่ได้เอาร่ม แล้วถามเพื่อนว่า 우산 있어? มีร่มไหม 우산 있어? 우산 좀 빌려줄 수 있어? เธอให้ฉันยืมร่มได้ไหม 우산 좀 빌려줄 수 있어? 내일 돌려줄게. 내일 돌려줄게. จะคืนพรุ่งนี้นะ รูปสุภาพ 내일 돌려줄게요. 내일 돌려줄게요. หรือเพื่อนยืมไปแล้วแต่ยังไม่คืน เราพูดว่า 친구가 빌려갔는데 아직 안 돌려줬어요. 친구가 빌려갔는데 아직 안 돌려줬어요.
ครั้งหน้า 허니비 จะสอนว่ายืมเงินและคืนเงิน กู้เงินจากธนาคาร แล้วก็ดอกเบี้ยด้วยน่าสนใจ โอเคทุกคนเจอกันครั้งหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูช่อง 허니비 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย